สวัสดีค่ะทุกคน หลังฝนนะคะ ฟ้าหลังฝนค่ะ ดอกไม้สดชื่นมากๆเลยนะคะ เมื่อสักครู่ฝนตกค่ะ ลมแรงมากๆนะคะ มาดูกันนะคะว่าต้นไม้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ พามาเดินชมค่ะ อู้ ต้นไม้นี้สดชื่นเลยนะคะ หลังจากได้รับฝนนะคะ ที่บ้านคุณผู้ชมเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ ฝนตกกันบ้างไหม ตกตั้งแต่บ่ายโมงนะคะคุณผู้ชม อากาศร้อนมากๆนะคะ หลังฝนตกนี่ก็ชุ่มฉ่ำค่ะ ดอกไม้งามจ้า เย็นสบายมากๆเลยค่ะ หลังจากร้อนไปหลายวันนะคะ <laughs> ที่บ้านคุณผู้ชมเป็นไง เย็น